สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตวิธีการใช้เครื่อง Copy Cat โดยpollertนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Copy Cat ที่ทำมาเฉพาะของประเทศไทยนะครับ เป็นเมนูภาษาไทย ตัวนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ Copy Card ประเภท ไอ ซี การ์ดประเภท ไอ ซี เป็นการ์ดชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถจะ Copy โดยตรงด้วยเครื่อง ต้องทำการต่อคอมพิวเตอร์ทำการถอดรหัสก่อน เพื่อหารหัสก่อนที่จะทำการเขียนได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราเอาการ์ดประเภท ไอ ซี นะครับ แล้วกด Auto เครื่องจะบอกว่าอ่านได้นะครับ เป็นรหัสนี้นะครับ แต่ว่าอ่านเสร็จแล้วเนี่ย เครื่องบอกว่าต้องเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เพื่อทำการถอดรหัสนะครับ ถ้าเราถ้าเราใส่การ์ดไปแล้วกด write มันก็มันก็สำเร็จนะครับ แต่มันใช้ไม่ได้ มันต้องถอดรหัสก่อนนะครับ วิธีการถอดรหัสสำหรับกรณีของ ไอ ซี ทำยังไงนะครับ เราต้องทำการต่อคอมนะครับ อันนี้เอาเอาการ์ดเดิมออกนะครับ ทำการถอดถ่าน เพราะเราต้องต้องทำการเชื่อมต่อกับพอร์ต ยู เอส บี นี่ครับ เราทำการเชื่อมต่อกับพอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ครับ คลิกเข้าไปเนี่ยเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ เป็น removable disk ก็เหมือนตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็นตัว thumb drive ตัวหนึ่ง คลิกเข้าไปจะมีไฟล์สอง สองไฟล์ ไฟล์แรกคือเป็น manual นะครับคำแนะนำในการใช้งานของเครื่องตัวนี้กับโปรแกรมถอดรหัสบัตรสมาร์ทนะครับ แล้วก็คลิกไปที่โปรแกรมถอดรหัสบัตรสมาร์ทนะครับ กดแน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมถอดรหัสนะครับ เราก็ทำการเอาการ์ดตัวที่เราจะถอดรหัสตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดเริ่มถอดรหัสโอเค เมื่อกี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อ เรากดโอเคเพื่อเชื่อมต่อแล้วกดเริ่มถอดรหัสนะครับ สังเกตเครื่องกำลังถอดรหัสนะครับ ตรงที่เป็นสีเขียวคือถอดรหัสสำเร็จแล้วนะครับ ตรงที่เป็นสีแดงคือพยายามจะถอดรหัสอยู่นะครับนะครับ ตรงที่เป็นสีเทาคือที่ยังไม่ได้ถอดรหัส สังเกตว่าจะมีการวิ่งเพื่อถอดรหัสนะครับ ตรงนี้มันมีข้อมูลด้วยนะครับว่าเลขบัตรนี่คือ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สาม สี่ สอง หก ประเภทคือ สี่ศูนย์ศูนย์ ความจุ หนึ่ง เค นะครับ แต่ละบัตรใช้การเวลาถอดรหัสเท่าที่เคยสัมผัสก็คือประมาณ หนึ่ง นาทีถึง สอง นาที แล้วแต่ประเภทของบัตรนะครับ ตอนนี้เราถอดรหัสที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่กำลังพยายามจะถอดรหัสให้ได้อยู่นะครับ สังเกต ตอนนี้ตรงที่เป็นเขียวคือถอดรหัสสำเร็จหมดแล้วนะครับ พอถอดรหัสเสร็จก็ทำการอ่านข้อมูลที่ได้ ตรงสีฟ้าคือข้อมูลที่อ่านได้หลังจากถอดรหัสแล้วก็ครบ ตรงนี้เครื่องบอกว่าถอดรหัสสำเร็จกรุณาเขียนบัตรนะครับ ก็คือถอดรหัสสำเร็จแล้ว แล้วก็ นำบัตร ตัวเดิมนะครับออก นำการ์ดที่เป็นเป็นประเภท ไอ ซี นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วทำการกดเขียนนะครับ คือตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ บัตรตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ลองอ่านดูนะครับ บัตรตัวใหม่ก็จะเป็นรหัส เจ็ดหกสามสามสี่สองหก เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ครับเป็นการสาธิตวิธีการ ถอดรหัสและเขียนบัตรรหัสในประเภท ไอ ซี นะครับ